เราก็เสียงบประมาณไม่น้อยนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของการจัดกิจกรรมเพื่อให้เยาวชนเกิดสำนึกว่ายาเสพติดเป็นสิ่งที่ให้โทษกับพี่น้องประชาชนเท่ากับว่าสิ่งที่ทำไปทั้งหมดนั้นไม่ได้เกิดสำนึกในจิตใจของคนในประเทศนี้เลยวันนี้เราก็ยังดันทุลังที่เอาสิ่งเหล่านี้มาเพื่อให้เกิดเป็นปัญหาผมในฐานะเป็นมุสลิมสิ่งที่เรายึดมั่นคณะกรรมการอิสลามโดยเฉพาะกรรมการอิสลามแห่งประเทศไทยเขาบอกว่ากัญชาเป็นของฮารอมเป็นสิ่งต้องห้ามผมต้องเชื่อคณะกรรมการอิสลามในฐานะจุฬาราชมนตรีกัญชากัญชานี่เสพเข้าไปแล้วมันหายเมาไหมครับมันก็ยังเมาเหมือนเดิมนะครับเราก็เป็นห่วงเป็นกังวลว่าเยาวชนคนรุ่นใหม่เนี่ยจะคิดยังไงกับกัญชาถ้ามีความรู้สึกว่าเป็นบวกกับการที่ได้เสพกัญชาสมุนไพรไม่ได้เฉพาะกัญชาอย่างเดียวนะครับณวันนี้เนี่ยแพทย์แผนไทยก็มีการสรุปมันก็ยังมีอีกหลายอย่างที่สามารถที่จะรักษาทดแทนกัญชาได้นะครับท่านประธานวิชาการเราก็ต้องเคารพแต่เรื่องจริยธรรมเราละทิ้งไม่ได้นะครับในสังคมแห่งนี้เรากำลังทำนโยบายและสร้างมาตรการในการที่จะให้คนห่างจากยาเสพติดเหล่านี้โดยวิธีการอย่างนี้เหรอต้องพยายามไม่เชิญชวนให้คนเข้าใกล้ยาเสพติดนะครับสิ่งที่ดีที่สุดสิ่งที่เราเป็นห่วงเป็นอย่างมากนั่นแหละครับวันนี้ผมก็ถือว่าผมก็ได้ทำหน้าที่หนึ่งในการที่พี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่บ้านผมฝากบอกอย่างจริงจังและจริงใจเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเขาบอกไปบอกเถอะไปบอกรัฐบาลเถอะปัญหาใบกระท่อมยังไม่หมดนะครับตอนนี้ก็มีสตาร์ทอัพที่อยู่ข้างฟุตบาทขายใบกระท่อมกับขายน้ำอ้อยเนี่ยนะครับไม่รู้วันไหนไม่นึกตัวไหนเป็นอ้อยวันนี้วันไหนเป็นใบกระท่อมและต่อไปถ้าเกิดว่าสิ่งที่มันเป็นกัญชาเนี่ยเสรีขึ้นมาเนี่ยนะครับถามว่าใครจะเป็นผู้รับผิดชอบ
ต่อไปเชิญคุณอับดุลอายีครับ แล้วก็ตามด้วยนางสาวมัลลิกาจิรพันธ์วานิชนางสาวศรีนวลบุญลือนะครับเชิญครับ
ครับ เรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผมนายอับดุลอายีสาแมง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดยะลาเขตสาม เขตอำเภอกงปินังอำเภอบันนังสตาอำเภอทันโต และอำเภอเบตง สองวันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เป็นเรื่องที่พี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่ที่ผมไปพบปะเยี่ยมเยียน ก็บอกว่าอีกสองวันข้างหน้าจะมีการพิจารณาเรื่องของกัญชงกัญชาใช่หรือไม่ ผมบอกว่าใช่ เขาบอกว่าฝากหน่อยนะครับต่อรัฐบาล ที่ผ่านมา หยกหยกเรื่องของใบกระท่อมเพิ่งจะผ่านไป และทำไมจะต้องทับถมด้วยระบบของกัญชามาอีกนะครับ เพราะว่าเท่าที่ไปพบเห็นนะครับ กลุ่มเยาวชนที่อยู่ในหมู่บ้านในเขตพื้นที่ที่ผมไปพบเจอนั่นนะครับ ประมาณหมู่บ้านละเดี๋ยวนี้ ร้อยถึงสองร้อยคนต่อหนึ่งหมู่บ้าน อาชีพการงานก็ไม่มี ปัญหาที่ ผู้ใหญ่ในพื้นที่ <coughs> ก็มีความกังวลเป็นอย่างมากก็คือเรื่องยาเสพติด นะครับวันนี้เราก็มีการ พูดถึงเรื่องของกัญชากัญชง ที่ผ่านมา เราก็เสียงบประมาณไม่น้อยนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของการจัดกิจกรรมเพื่อให้เยาวชนเกิดสำนึกเพื่อให้สังคมเกิดสำนึกว่ายาเสพติดเป็นสิ่งที่ให้โทษกับพี่น้องประชาชน กีฬาต่อต้านยาเสพติด มีมากมายเป็นสิบปีที่ผ่านมา เท่ากับว่าสิ่งที่ทำไปทั้งหมดนั้นไม่ได้เกิดสำนึกในจิตใจของคนในประเทศนี้เลย วันนี้เราก็ยังดันทุลังที่เอาสิ่งเหล่านี้มาเพื่อให้เกิดเป็นปัญหา ผมในฐานะเป็นมุสลิมที่อยู่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ก็สิ่งที่เรายึดมั่นก็คือการฟัตวาคือการเป็นข้อสรุปของ คณะกรรมการอิสลามโดยเฉพาะกรรมการอิสลามแห่งประเทศไทย เขาบอกว่ากัญชาเป็นของฮารอมเป็นสิ่งต้องห้าม ผมไม่รู้จะเชื่อใคร ผมต้องเชื่อคณะกรรมการอิสลามในฐานะจุฬาราชมนตรีเป็นคนพูดเรื่องนี้ และจะไปผิดเป็นอย่างอื่นนั้นผมอาจจะไม่ ไม่ต่อความไปได้ นะครับ ก็ สิ่งที่มันเกิดขึ้นในวันนี้ก็พยายามที่จะบอกว่ากัญชามันดี ท่านประธานครับ กัญชา พอโลกมันเจริญขึ้นมากัญชานี่เสพเข้าไปแล้วมันหายเมาไหมครับ มันก็ยังเมาเหมือนเดิมนะครับ เราก็เป็นห่วงเป็นกังวลว่าเยาวชนคนรุ่นใหม่เนี่ย จะคิดยังไงกับกัญชาถ้ามีความรู้สึกว่า เป็นบวกกับการที่ได้เสพกัญชา มันก็ทำให้สังคมนี้จะเป็นอย่างไร ท่านประธานก็คงไม่หายกังวลกับจุดตรงนี้ แต่เราคิดว่าพอโลกปัจจุบันมีความเจริญทางวิชาการ แล้วก็อาจจะเอาสิ่งเหล่านี้ไปทำการวิจงวิจัยต่างๆว่ากัญชา มี ประโยชน์ในทางแพทย์มีประโยชน์ในทางการรักษา โรคต่างๆได้ สมุนไพรไม่ได้เฉพาะกัญชาอย่างเดียวนะครับณวันนี้เนี่ยแพทย์แผนไทยก็มีการสรุปกับโรคที่บอกว่ารักษาด้วยกัญชาแล้วเนี่ยมันก็ยังมีอีกหลายอย่างที่สามารถที่จะรักษาทดแทนกัญชาได้นะครับท่านประธาน วิชาการเราก็ต้องเคารพ แต่เรื่องจริยธรรม เราละทิ้งไม่ได้นะครับในสังคมแห่งนี้ เรามีความวุ่นวายณวันนี้เนี่ยนะครับ เรา ในหลักการของศาสนาผมก็ยังนึกถึง ผมขออนุญาตนะครับท่านประธานจะพูดนิดหนึ่งนะครับ ถ้าสมมติในสังคมไทยเนี่ยผมเป็นมุสลิมถ้าละหมาดให้ครบห้าเวลา ถ้าสังคมไทยพุทธให้ละในเรื่องของ ศีลห้าเนี่ยนะครับ มันก็ทำให้สังคมมีความสงบสุขได้ โดยไม่ต้องอาศัยสิ่งเหล่านี้มาช่วย ในเรื่องของสังคมเยียวยาสังคมให้ดีเพราะกัญชาได้นะครับ วันนี้ ผมเนี่ยหวาดผวาตลอดเวลา ผมเขตอำเภอหนึ่งก็คืออำเภอกรงปีนังมีสองเหตุการณ์ที่ผมเจอ กับตัวเอง สองครั้ง นะครับ เมื่อปีที่ผ่านสองปีที่ผ่านมาในสภาแห่งนี้ผมก็มาเล่าให้ท่านประธานฟัง ว่าเราจะสร้างมาตรการอย่างไรในเรื่องของการไม่ เข้าใกล้ยาเสพติด หนึ่งเหตุการณ์ก็คือหลานไปฆ่ายาย นะครับหดหู่มากเลยครับท่านประธาน และอีกเหตุการณ์หนึ่ง ที่อยู่ในเขตอำเภอเดียวกันที่อยู่หมู่บ้านใกล้เคียงกัน พ่อต้องฆ่าลูก เพราะ ลูกพยายามที่จะฆ่าพ่อ พ่อก็ป้องกันโดยการที่จำเป็นจะต้องยิงใส่ลูกสองนัดก็ตายคาที่ นี่เป็นเรื่องสืบเนื่องจากยาเสพติด ถามว่าวันนี้เนี่ยกับสิ่งที่ประชาชนมีปัญหากับสิ่งที่สังคมมีปัญหาเราจะทำกันอย่างไร เรากำลังทำนโยบายและสร้างมาตรการในการที่จะให้คนห่างจากยาเสพติดเหล่านี้โดยวิธีการอย่างนี้หรือ หรือจะให้ระบบของไสยศาสตร์เป่าเสกให้คนเนี่ย อาจจะมีใครสักคนไปเป่าเสกใส่หัวคนหนึ่งคนของประชาชนในชาตินี้แล้วก็จะได้หายไปกับการความรู้สึกที่ต้องการที่จะเสพยาเสพติด คงไม่ใช่นะครับท่านประธานเราต้องมีหลักวิทยาศาสตร์ที่คิดนะครับต้องพยายามไม่เชิญชวนให้คนเข้าใกล้ยาเสพติดนะครับถึงจะดีที่สุด วันนี้เราถือว่าที่ผ่านมา การศึกษา เราก็บอบช้ำพอสมควร เด็กมันก็ซึมเศร้าจากระบบของโควิดไม่สามารถที่จะเข้าถึงระบบการศึกษาคนภาคใต้ก็ถูกประณามอยู่ตลอดเวลาเป็นคนที่ มี ระดับการศึกษาที่ค่อนข้างต่ำจากที่อื่นนะครับ แต่พอมาวันนี้เนี่ยนะครับโรงเรียนก็พยายามที่จะถูกปิดสมัยหนึ่ง แล้ววันนี้รัฐบาลเองก็พยายามที่จะนำเสนอกฎหมายเพื่อที่จะไปเปิดเรื่องของยาเสพติดเพื่อให้คนเหล่านี้เข้าถึงยาเสพติดและสิ่งทั้งหมดเหล่านี้ว่า จะเป็นอย่างไรกับปัญหาเยาวชนในอนาคต สิ่งที่เราเป็นห่วงเป็นอย่างมากนั่นแหละครับ วันนี้ผมก็ถือว่าผมก็ได้ทำหน้าที่หนึ่ง ในการที่พี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่บ้านผมฝากบอกอย่างจริงจังและจริงใจเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเขาบอกไปบอกเถอะไปบอกรัฐบาลเถอะ ปัญหาใบกระท่อม ยังไม่หมด นะครับตอนนี้ก็มีสตาร์ทอัพที่อยู่ข้างฟุตบาทขายใบกระท่อม กับขาย น้ำอ้อยเนี่ยนะครับไม่รู้วันไหนไม่นึกตัวไหนเป็นอ้อยวันนี้วันไหนเป็นเป็นใบกระท่อมและต่อไปถ้าเกิดว่าสิ่งที่มันเป็นกัญชาเนี่ยเสรีขึ้นมาเนี่ยนะครับถามว่าใครจะเป็นผู้รับผิดชอบ ก็ฝากบอกไปถึง ผมฝากบอกไว้ทางประธานและก็ไปถึงผู้เกี่ยวข้องนะครับให้ช่วยพิจารณาอย่างดี เราก็ไม่อยากให้ลูกหลานไปติดยาเสพติดคนในสภาแห่งนี้ก็ไม่อยากให้ลูกหลานไปติดยาเสพติดแต่ถ้าเราสามารถหลีกเลี่ยงได้ก็น่าจะหลีกเลี่ยงนะครับฝากบอกท่านประธานแค่นี้นะครับขอขอบคุณครับ
ครับ